สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในกรณีที่น้ำหนักเกินนะคะ น้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็โครงสร้างตัวใหญ่นะคะ ก็ ที่เบลเยียมเนี่ย ทุก บ้านพักคนชราจะมีเครื่องช่วยยกนะคะ อันนี้จะเอาไว้ทุ่นแรงเรา แล้วก็ เป็นความปลอดภัยของคนแก่ด้วยนะคะ แต่ที่เมืองไทยที่เคยทำงานมายัง ยังไม่เจอนะคะ แต่น่าจะมีนะคะที่แผนกกายภาพน่าจะมี แต่ว่าตามแผนกทั่วไปจะใช้แรงงานคนมากกว่านะคะ ในการยกก็คืออาจจะใช้สองคนหรือสามคน แต่ที่เบลเยียมเนี่ย ถึงแม้คุณจะทำงานคนเดียว แต่ก็จะมีเครื่องทุ่นแรงนะคะ แล้วก็จะประหยัด จะ support หลังแล้วก็ไหล่ของคุณเองนะคะ ของของพนักงาน ก็ เครื่องนี้จะมีเขาเรียกว่าเครื่องยกนะคะ จะมีสองแบบเนาะ ก็แบบ Active กับแบบ Passive นะคะ แบบ Active ก็จะเป็นเคสที่ ขามีแรงหน่อย ขามีแรงยืนนะคะ เราก็จะ เคลื่อนย้ายจากเตียงไปที่ วีลแชร์ หรือว่าไปที่โซฟา หรือว่าไปที่ห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะ สะดวกมากนะคะ ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย แล้วก็ประหยัดเวลามากด้วย แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น passive ที่แบบเอาไว้ยกทั้งตัวนะคะ ก็คือคนคน คนแก่ที่แขนขาอ่อนแรง หรือเคสที่เป็นอัมพาตนะคะ น้ำหนักตัวเยอะๆ เดินไม่ได้ นั่งไม่ได้นะคะ ก็จะใช้ passive เนาะเอ่อมันจะมีผ้ารองนะคะ ทั้งตัว แล้วก็ ใช้ตะขอ มีตะขอสี่มุม แล้วก็เกี่ยวกับเครื่อง แล้วก็ยกตัวขึ้นนะคะ ใช้รีโมทคอนโทรลยกขึ้นนะคะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะคะว่า เอ่อ เราเป็นคนไทยเนาะ ตัวก็ไม่ใหญ่มาก แล้วไปทำงานกับ ฝรั่งเนี่ย เขาน้ำหนักเยอะ แล้วก็โครงสร้างเขาตัวใหญ่ แล้วคุณมีวิธีในการเคลื่อนย้ายยังไง วันนี้ก็เอามาบอกแล้วนะคะ เอามาบอกเพื่อนๆแล้วนะคะว่าเขามีเครื่องช่วยทุ่นแรงเนาะ อันนี้ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งแรงงาน แล้วก็ประหยัด เอ่อ แล้วก็ความปลอดภัยของคนแก่ด้วยนะคะ คือ เอ่อ เขาถ้าถ้าเรายกเขาเองเนี่ย โอกาสที่เขาจะล้มหรือว่าล้มทั้งสองคนก็มีเยอะเนาะ อันนี้ก็จะปลอดภัยสำหรับคนแก่ แล้วก็แต่เครื่องนี้น่าจะ แพงอยู่นะคะ เพราะว่า ถ้าสมมติเครื่อง <laughs> เครื่องมีปัญหา ผู้บริหารก็จะแบบหงุดหงิดนิดหน่อยนะคะ ว่าค่าซ่อมหรือว่าซื้อเครื่องใหม่เนี่ย มันจะแพงนะคะ ที่เมืองไทยก็ ก็คง ก็น่าจะแพงเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราต้องนำเข้าเสียภาษีแพงเนาะ ก็วันนี้ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า ในการทำงานที่เบลเยียมเนี่ย มันมีเครื่องช่วยทุ่นแรงในการเคลื่อนย้ายนะคะ ก็ เราก็จะไม่ค่อยสมัยก่อนอาจจะมีปัญหาที่พยาบาลเขามีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดไหล่นะคะ ตอนนี้ก็จะสมัยนี้เขาก็จะ มีปัญหาเรื่องนี้น้อยลงนะคะ ก็ ถือว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็เลยเอามาฝาก เล่าสู่กันฟังนะคะ ก็คลิปหน้า จะหาเรื่องเอ่อที่มีประโยชน์ประโยชน์มาให้เพื่อนๆฟังอีก วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ วันหน้าจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ